นี่ก็เป็นศูนย์พิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นจุดที่เราจะต้องลงมาที่นี่ก่อนเพื่อจะซื้อตั๋วเข้าไปชมนะครับ เราก็จะมีรถพาเราไปนะครับ วันนี้เราก็มาดูก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับไป let's go อ่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า Other place to visit in เชียงขวางนะครับ ก็จะเป็นแผนที่นะครับที่จะให้เราเดินทางไป เออนี่นะครับก็
เดี๋ยวถ่ายประวัติศาสตร์ว่าทิ้งระเบิดกี่ลูกเป็นยังไง
เข้ามาก็เห็นลูกปืนนะครับ เริ่มเลยวัดโชว์ลูกปืนเลย
อืม
นี่ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับก็มีหนังสือบอกเราว่า
นี่นี่นี่
บอลพิพิธภัณฑ์เริ่มเลยครับ ลูกปืนนี่ลูกเลี้ยงนี่ลูกเลี้ยง
นี่นี่ ฝั่งนี้นี่
Don't touch
คิดว่าฝั่งนี้นี่มีการ
อืมลูกเลี้ยงเต็มไหเลย
ทิ้งระเบิดทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบล้านลูกในลาวแต่ไล่ก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ยังว่าทันแตก
อืม
ก็คือคาดว่ามีประมาณแปดสิบล้านลูกยังไม่ระเบิดที่ยังไม่ระเบิด
อืม